สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม คศ 2023 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.มาถึงคู่ที่ 1 ในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพการศิษย์เจ๊แดงนะครับนักชกจากแม่ฮ่องสอนหรือเพชรพการโนงเชียงใหม่นะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์เจ๊แดงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้เจอทางด้านสมอเงินนอนุวัฒน์ยิมหรือโรงเรียนกีฬายะโสธรนะครับนักชกจากอำนาจเจริญแต่ถ้าว่ามาทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมที่จังหวัดชลบุรีโดยมีเสี่ยยะนอนุวัฒน์ยิมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด105 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรพการศิษย์เจ๊แดงนะครับชั่งน้ำหนักได้105 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านสมอเงินนอนุวัฒน์ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 105.9 ลดไป 0.9 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสมอเงินนอนุวัฒน์ยิมนะครับเป็นมวยเตี้ยสั้นล่ำบึกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงนอกได้ในมีอาวุธครบเครื่องนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสมอเงินนอนุวัฒน์ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนซุปเปอร์บอลศิษย์เจตาลีนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2015 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรคูเมืองสิริมงคลมวยไทยนะครับเมื่อที่ 20 มกราคม 266 ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน สมอเงินนอนุวัฒน์ยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพการศิษย์เจ๊แดงกันบ้างนะครับ สำหรับเพชรพการศิษย์เจ๊แดงนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงนอกได้ในมีครับเข่าในเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรพการศิษย์เจ๊แดงนะครับวันนี้ได้ลอยกว่าหน่อยนึงนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพการนะครับก็ ชนะคะแนนดีแม็กเจดีมวยไทยยิมเมื่อที่ 7 มีนาคม 216 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับฝ่ายล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านก้องท่าเสาสิงห์สอนรามในยกที่ 5 นะครับเมื่อที่ 7 เมษายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพการศิษย์เจ๊แดงนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมอเงินนอนุวัฒน์ยิมนะครับ เตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับคู่ที่ 1 ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านสมอเงินนอนุวัฒน์ยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นมวยมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือสพนมสิงห์นะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือจอมโหดดาบรันสารคามหรือลูกกอกชอโชคบัญชาชัย2 ปอนด์นะครับชกกันในพิกัด110 กับ 112 นะครับทางด้านสะเดาทองต่อ2 ปอนด์นะครับสำหรับชยพล น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเป็นนักชกจากเมืองโคราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามที่จังหวัดมหาสารคามนะครับโดยมีร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลนะครับดูแลบำรุงดีบำรุงถึงครับวันนี้มาแทนแต่ถ้าว่าการฟิตซ้อมนี่ 100% แน่นอนนะครับ110 กับ 112 นะครับคือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 111.1 ลดไป 1.1 นะครับส่วนทางด้านชยพล ดาบรันสารคามหรือน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับชั่งน้ำหนักได้112 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับก็เป็นมวยเตี้ยสั้นแต่ถ้าว่าเป็นมวยเข่าเชิงไม่สนเดินบู๊แหลกลานเตะขาต่อยหมัดครับลัดตีเหนียวแน่น แล้วก็เป็นมวยที่กล้าแลกกล้าสวนครับกล้าได้กล้าเสียครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือเจ้าจอมโหดครับดาบรันสารคามเก่านั่นเองนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชยพลนะครับ ก็ แพ้คะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อที่ 13 เมษายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแพ้คะแนนสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมือง เมื่อที่ 6 พฤษภาคม 266 ที่จิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อก สายลมบอยสงขลาในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีสาดแข้งแทงเข่าขวางหน้าดันแทงมีศอกมี หมัดครับและก็เป็นมวยที่ IQ ดีครับยืนระยะดียืนระยะมั่นคงครับวันนี้ต่อ2 ปอนด์จะมีปัญหาหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับ ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ไปชนะนอกทางน่านเพชรพันทองสพนิธรนะครับในยกที่ 1 เมื่อที่ 24 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนจอมโหดดาบรันสารคามเมื่อที่ 6 พฤษภาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยูนิตวีนัมมวยไทยนะครับนักชกจากฝรั่งเศสที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับต่อน้ำหนักไม่ได้ต่อตัวไม่ได้ต่อความเป็นมวยไม่ได้ต่อเชิงมวยวันนี้คู่ที่2ผมออกไปที่ทางด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลหรือนายกเอกอั้งลิมหรือศิริลักษณ์มวยไทยหรือสอนิพาพรนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิกุลนะครับซ้อมที่บ้านตัวเองเลยนะครับวันนี้เจอกันทางด้านอนุรักษ์ทีเด็ด99นักชกจากจังหวัดนราธิวาสแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99อยู่กับเฮียตีทีเด็ด99นะครับดีกรีก็เป็นแชมป์ประเทศไทย140 ปอนด์นะครับนี่คืออนุรักษ์ทีเด็ด99วันนี้ชกกันในพิกัด140 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลชั่งน้ำหนักได้ 139.4 ขาดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้านอนุรักษ์ทีเด็ด99นะครับชั่งน้ำหนักได้ 141.7 ลดไป 1.7 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านอนุรักษ์ทีเด็ด99นะครับเป็นมวยที่ท่าทรหดสูงครับเสียเปรียบรูปร่างครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะขาจ่อยางต่อยหมัดแรงแล้วก็ฟันศอกบุดุดันยืนระยะมั่นคงท่าทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านอนุรักษ์ทีเด็ด99นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านอนุรักษ์ทีเด็ด99นะครับก็ไป ชนะคะแนนกุหลาบขาวสจ.เปียกอุทัยเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแพ้คะแนนโอท็อปเอนนี่มวยไทยยิมเมื่อที่ 30 มกราคม 2566 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอนุรักษ์ทีเด็ด99นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับ ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้แรงรวดเร็วหลักเหลี่ยมดีแต่ทว่าท่าทรหดเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับก็ แพ้คะแนนเพชรกังนาสิทธิผู้ใหญ่นิรันดร์เมื่อที่ 10 กุมภาพันธ์ 266 ที่จังหวัดสุรินทร์แพ้คะแนนเพชรกังนาสิทธิผู้ใหญ่นิรันดร์เมื่อที่ 4 พฤษภาคม 266 ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนมังเจเลวอวังพรมเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ 2566 ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน แชมป์ประเทศไทยนะครับอนุรักษ์ทีเด็ด 99 นะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงท่าทรหดสูงครับยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านอนุรักษ์ทีเด็ด 99 จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสมเด็จปิ่นสินชัยหรือพอมีบุญหรือนอวันชัยนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่นนะครับซ้อมที่ค่ายมวยปิ่นสินชัยนะครับแฝดน้องนะครับวันนี้เจอกันทางด้านฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วหรือโลตัสตชด344นะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ทว่าไปซ้อมที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสมเด็จปิ่นสินชัยชั่งน้ำหนักได้ 120.6 ลดไป 0.6 ครับนี่คือของทางด้านสมเด็จปิ่นสินชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการชั่งน้ำหนักของฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วกันบ้างนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วชั่งน้ำหนักได้ 120.3 ลดไป 0.3 ครับนี่ก็คือน้ำหนักทั้งคู่ชั่งเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมสาดแข้งนำขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้ปั้มตีเหนียวแน่นแล้วก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับก็แพ้คะแนนยกมรกตวสังประภัยเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 265 ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนแก่นแก้วพอสอบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 265 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 18 กันยายน 265 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านสมเด็จปิ่นสินชัยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสมเด็จปิ่นสินชัยนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันมีศอกสวนแรงมีหมัดต่อยแรงเหลี่ยมเชิงดีกว่าครับความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสมเด็จปิ่นสินชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านสมเด็จปิ่นสินชัยนะครับก็ไปชนะนอกฉมวกเพชรสิทธิเสตูในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 66 ที่จังหวัดเชียงใหม่ 65 นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็แพ้คะแนนแก่นแก้วส.บุญมิลิตเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 265 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรท่าเรืออกิจเกษม เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสมเดชปิ่นสินชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมเดชปิ่นสินชัยนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ